อยู่
<laughs> ใหญ่บอกได้ได้เอ่ยจำไ่ได้
จ้า
เอาขี้แน่ละ ขี้เออ
สวัสดีก่อนสิพา ที่ตาน พวกแฟนๆเสียงอีสานอัญญาท่านมีหลายเล่า แสงอรุณคนเก่าจำได้บ่พี่น้องกำลังลองพังแสดง เวทีไฟส่องแก้งแสงสว่างจนฟังตา ฉันผู้มายืนล้ำคำขึ้นให้แฟนจ้อง ฉันผู้มาลำลองให้สิตีตาจ้องทางน้องกะบ่ว่า อยากได้ไปเป็นพญาที่เอามาอยู่พี่ยินดีพร้อมรับสนอง ฉากนี้ ขอนำพาพี่น้องมาจ้องต่อบทนิทาน มันลิกาคือน้ำฉันบอกกันให้พ่อหัว ความอดสู้ทนกันฉันบ่ทันมีแฟน นอนหมู่อยู่โดดเดียว แต่ใจฉันยังเกี่ยว มักว่าบ้านไก่โลกไส้เจ้าพอกำนั้น จนสิสักดันดันฟันหวมอยากเคียงเขา หลดบ่หัวสาวไฟฉันได้งมมา เกิดอิจฉาทั้งนองผู้โตมักวังปองอยากขอร้องอยากของเกี่ยว น้องกับพี่ก็คือเดียวเขาว่าเลี้ยวโตแห่งบายักอายหน้ากะพังกัน ตั้งแต่ข้าวมือนั้นคิดแล้ววันใจหาย ขันบ่ค้าความอายสิแล่นบูไปสู่เจ้า ส่วนว่าเขาทั้งพุ่นปานคนพิษกระบูนเห็นแล้วเบี้ยวปากใส แต่กะหูแก่ใจว่ามันมักผู้น้องเที่ยวจ้องซองหา โลดสิเป็นปวงบ้าตั้งท่าแข่งขัน น้องของโตกะบ่มาสัมพันธ์ดังกันเสมอกำปั่นไฟลามหัวใจคอยเป็นจังไดก็ยังคอย จะเด็ดอ้ายอยู่คือเก่า
บักจะเด็ดมันมาอยู่มือนี่
เตี้ย มันลิกาหัวใจเนาครอบมาเขาจนปวง บา พอดินฟ้าให้ซอยเหี่ยว แน่ เด้อ
เอื่อยมัลลิกา
จังไหน
แม่นเหือคืออย่างตายเอื่อยเนี่ย
สงสัยจะเป็นยางตาย
<laughs>
วาสนา แม่ทาแล้วนี่มาสีสวย นี่มา
อีแม่เอิ่นเฮาแล้วไปเฮาเฝ้าไป
เอิ้นเราบอก
เออเฝ้าไปตัว
ฟ้าวมาฟ้าวมาแม่สิพาไปแห่บังไฟน้ำเพลินเนี่ย
ไอ้บุญจันทร์ ทาอายุพุ่นน่ะแห่บังไฟไป
ไปเฝ้าไปหาไอ้ตาเด็ดคือกันล่ะทั้งนี้ก็ได้
เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่